ค่ะมีหลายคนนะคะถามอวนเข้ามาทาง inbox แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะว่าเอ๊ะเวลาที่เราต้องการจะตกแต่งบ้านด้วยรูปเนี่ยสามารถที่จะหาจากไหนได้บ้างวันนี้นะคะอวนมีคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ step แรกนะคะให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ iStockphoto หรือ Shutterstock ค่ะเว็บไซต์สองเว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บที่ provide รูปต่างๆมีเป็นแสนเป็นล้านรูปเลยนะคะให้เราดาวน์โหลดแต่ว่าเราต้องเสียเงินค่ะแต่อีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือชื่อว่าเว็บ Freepik นะคะ F R E E แล้วก็ P I K เว็บนี้เป็นเว็บที่เราสามารถโหลดรูปมาได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่ะเพราะว่าฟรีนะคะแต่ว่าข้อจำกัดก็คือรูปภาพเนี่ยจะมีให้เลือกน้อยกว่าในเว็บที่เขาต้องเสียเงินเอาล่ะเมื่อเราเข้าเว็บแล้วนะคะต่อมาก็ให้เราใส่ keyword ภาพที่เราต้องการหาเนี่ยเป็นรูปภาพอะไรอย่างเช่นภูเขาทะเลบ้านคนต้นไม้หรือสิ่งของต่างๆที่เราต้องการนะคะหรืออาจจะค้นหาตามประเภทของสีก็ได้เช่นใส่ลงไปว่า black and white หรือ sepia หรือ colorful หรืออาจจะค้นหาตามประเภทของรูปภาพนั้นเช่น painting abstract photography อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ให้เราใส่ลงไปต่อมา step ที่สองนะคะเลือกรูปที่เราต้องการนะคะมันจะขึ้นมาให้เราเลือกเยอะมากมายเลยนะคะแล้วก็ชอบรูปรูปหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะ linkage ไปกับรูปที่ relate กันอีกนะคะคือเราสามารถใช้เวลาเลือกรูปได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะเพราะรูปเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะมากก็ค่อยๆดูไปนะคะว่ารูปไหนที่มันเหมาะกับบ้านเราแล้วเราชอบนะคะหลังจากนั้นพอที่เราเลือกรูปเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้เรากดดาวน์โหลดทีนี้สมัคร member ก่อนนะคะแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็เขาก็จะมีขั้นตอนในการที่จะให้เราจ่ายเงินนะคะว่าเราจะซื้อรูปเดียวหรือซื้อเป็นแพ็กเกจสามรูปหรือสิบรูปซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราซื้อเป็นแพ็กเกจเยอะๆเนี่ยสมมติว่ายิ่งแพ็กเกจที่มันใหญ่เนี่ยราคาต่อรูปก็จะถูกลงแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราแบบไม่อยากจะเสียเงินดาวน์โหลดนะคะเพราะว่าไม่อยากซื้อแพ็กเกจแล้วก็แบบไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้รูปบ่อยๆขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องดาวน์โหลดเสียเงินก็ได้นะคะให้เราแคปหน้าจอของรูปนั้นไว้เพราะว่าด้านล่างของรูปเนี่ยค่ะจะมี ไอ ดี ของรูปอยู่ประมาณเป็นเลขประมาณสิบกว่าหลักนะคะก็ให้เราแคปเอาไว้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ส่งรูปอันเนี้ยแล้วก็รหัสอันเนี้ยค่ะไปให้กับร้านที่เขารับปริ้นภาพลง canvas แล้วก็ใส่กรอบค่ะซึ่งอวนจะบอกให้เลยนะคะว่าร้านที่อวนเนี่ยปริ้นภาพใส่กรอบแล้วก็เอาไปตกแต่งบ้านลูกค้าเป็นประจำเนี่ยคือร้านอะไรซึ่งก็คือร้านตรีน้ำทิพย์ค่ะเบอร์โทรตามนี้เลยนะคะขอไลน์เขามาแล้วก็ลองคุยรายละเอียดกันค่ะ หนึ่งนะคะบอกขนาดที่เราต้องการว่าเราต้องการขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่เราต้องการจะ crop รูปมันหรือเปล่าหรือเอาทั้งรูปหรือจะต้องการให้เขายืดขนาดหรือหดรูปให้มันเป็นแคบคือมันสามารถทำได้หมดนะคะเมตรคูณเมตรหรืออะไรยังไงนะคะเป็นขนาดใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนเขาก็สามารถปริ้นให้เราได้ทุกขนาดค่ะ ก็ให้เราเลือกกรอบค่ะ คือถ้าเกิดเราไม่ได้ไปที่ร้านเองอะค่ะ ก็ให้เขาส่งรูปมาให้ก็ได้นะคะ ว่ากรอบมีกี่แบบนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นกรอบพลาสติก กรอบไม้ คือก็จะมีกรอบหลายประเภทนะคะ ก็ลองเลือกจากในไลน์ดูหรือว่าอาจจะไปที่ร้านเองก็ได้สำหรับเรื่องราคาค่ะ ร้านนี้ก็เป็นราคาที่วันบอกได้เลยว่าไม่แพงนะคะ แล้วก็สมราคาทั้งคุณภาพแล้วก็ราคา นี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดทุกขั้นตอนที่อ้วนใช้ประจำนะคะ ในการที่จะหารูปภาพไปตกแต่งบ้านลูกค้าค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าต่อไปนี้การหารูปภาพมาติดที่บ้านจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ